ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ พลตรี วิภูษณะ คล้ายมณี รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือ ศปป 3 กอ.รมน. เป็นประธานในการเปิดการอบรมโครงการพัฒนาเครือข่ายมวลชนเฝ้าระวังการก่อการร้ายในพื้นที่ กอ.รมน. ภาค 3 ประจำปีงบประมาณ 63 ครับ โดยมีพันเอกนพดล ยงพาณิชย์ รองผู้อำนวยการ กอ.รมน. ให้การต้อนรับ และมีข้าราชการส่วนต่างๆ อาทิเช่น นายเสรี หอมเกษร นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ พันตำรวจโท มานะ สุขสันต์ รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่ กอ.รมน. เข้าร่วม พร้อมทั้งมีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบและฝ่ายปกครอง ชมรมทหารผ่านศึก เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 110 คน โดยมีพลตรี วิภูษณะ คล้ายมณี ให้เกียรติบรรยายพิเศษ และพันเอกอัคนิต แย้มเกต เป็นวิทยากร ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงแบบพิเศษ ประกอบด้วยปัญหาทางการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ ปัญหาด้านความมั่นคงตามพันธกรณีระหว่างประเทศ เช่น การกระทำผิดกฎหมายด้านประมง การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ในการจัดฝึกอบรมครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญและเป็นประโยชน์อย่างมาก ที่จะทำให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง หลักการและขั้นตอนในการปฏิบัติ ในการที่จะเฝ้าระวังป้องกันและยับยั้ง แก้ไขปัญหาด้านก่อการร้าย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดต่อไป